ถามว่าเคยเจอปัญหาชีวิตไหมผ่านจุดนั้นมาได้ยังไงขอคำแนะนำหน่อยนะครับก็ถ้ามีปัญหาชีวิตเนี่ยนะครับธรรมะอะไรนี่ช่วยแทบไม่ได้เลยครับช่วยได้ไหมคือมันจะต้องปูมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับถ้าเราปูธรรมะมาตั้งแต่เด็กอ่ะมันจะมีหลักยึดในจิตใจคือมันจะมาช่วยตอนที่เราแบบว่าเฟลสุดๆอ่ะมาช่วยได้ระดับหนึ่งถ้าเราเพิ่งมาสนใจธรรมะช่วงที่เราเฟลอยู่นะช่วยไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนั้นไม่เอาอะไรมันคิดอะไรไม่ออกนะครับสิ่งที่ทำให้เรากลับมาได้ก็น่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวครับแม่ญาติพี่น้องครอบครัวคนที่เรารักที่ทำให้กลับมาได้คนรอบข้างครับทีนี้ถ้าคนรอบข้างไม่ดีทำยังไงดีอาจต้องเปลี่ยนสถานที่ครับอาจต้องแบบพยายามอย่าอยู่คนเดียวครับเมื่อผมก็ไม่ใช่แบบพวกจิตวิทยาเนาะคือชีวิตผมอะดีลอย่างคือไม่เจออะไรที่มันหนักๆมากๆนะครับจนแบบสติแตกยังไม่เคยเจอนะครับแต่ผมก็มีหลักยึดธรรมะในจิตใจอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งก็ทำให้ผมรอดมาได้นะครับดังนั้นถ้าวันนี้ยังไม่เจอปัญหาชีวิตก็น่าจะต้องเริ่มศึกษาธรรมะนะครับหน้า TikTok ผมนะครับแล้วก็นี่เห็นไหมครับกำลังติดตามอยู่เนี่ยเห็นไหมครับก็คือธรรมะ .com เนี่ยครับลองไปฟังหลวงพ่อปราโมทย์ดูนะครับนั่งฟังนอนฟังนะครับฟังไปหลวงพ่อท่านจะแบบพูดสบายๆนะครับมันก็จะทำให้เราดึงในสิ่งที่เรากำลังกังวลอยู่อย่างเงี้ยกลับมาเนาะถ้าบุญกรรมเราทำมาดีนะครับเราอาจจะเจอคลิปที่ให้เราสะกิดให้เราคิดก็ได้นะครับว่าจะแก้ปัญหาชีวิตนี้ยังไงดีนะคือผมก็ไม่ได้เจออะไรแรงๆมานะแต่ก็มีธรรมะนี่แหละช่วยผมได้นะครับคือตอนเด็กนี้ก็คือญาติพี่น้องเนี่ยก็คือพาเข้าวัดคือไม่สนใจเลยนะไม่สนใจเลยไม่ชอบแต่พอมันมีความทุกข์มากที่สุดที่เราคิดว่ามันมีความทุกข์แล้วนะตรงนี้มันจะกลับมาหลักยึดสิ่งนี้นะมันจะมาช่วยเราได้เราก็จะเริ่มมาฟังฟังแล้วก็มาปรับใช้นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับไม่รู้ว่าเจอปัญหาอะไรอยู่นะครับก็คิดซะว่าคนเรานี่มันเป็นแค่เศษเสี้ยวหนึ่งในจักรวาลนะครับอยู่ได้แค่ประมาณไม่เกิน100 ปีก็จะจากไปแล้วนะครับปัญหาคือเราใช้ชีวิตที่ได้โอกาสมาอยู่ตรงนี้เนี่ยครับทำยังไงให้มันไม่เสียเปล่านะครับไม่เสียเปล่าคือได้โอกาสมาเกิดบนโลกนี้แล้วนะครับทำประโยชน์ให้ตัวเองทำประโยชน์ให้กับคนอื่นผมว่าก็น่าจะเป็นจุดที่ถ้าเราได้เริ่มเมตตาตัวเองก่อนนะครับแล้วก็เมตตาคนอื่นก็ทำให้เราใจสบายมากขึ้นนะครับพรหมวิหาร4นะครับเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะครับธรรมะอันนี้ก็ทำให้เราแบบร่มเย็นมากขึ้นนะครับ